สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาใช้งานตัว async หรือว่าการดำเนินการที่ทำให้ฟังก์ชันนั้น return ค่า promise ออกมาก็จะเป็นการเขียน promise อีกแบบหนึ่งนั่นเองนะครับ แต่ว่ามันก็จะเขียน ง่ายขึ้นแล้วก็เราจะใช้งานตัว return ค่า โดยวิธีการเขียนนะครับ เราจะลบตัวการดำเนินการที่มีการ กำหนดพารามิเตอร์เนี่ยออกก่อนนะครับ แบบนี้ ผมก็จะ ลบตัวนี้ออก เสร็จแล้วนะครับด้านบนเราก็จะเขียนใหม่เป็น async แล้วก็กำหนดชื่อฟังก์ชันใหม่ ผมก็จะกำหนดชื่อว่า load file นะครับ แล้วด้านในก็จะเป็นตัวเงื่อนไขตัวนี้เหมือนเดิม แบบนี้เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วตัวที่ condition ตัวนี้จาก result เราจะเปลี่ยนเป็นค่า return นะครับ แล้วก็ไม่ต้องมีวงเล็บแบบนี้ ตัว else เนี่ยเราก็จะ ตัวนี้มันจะเป็นขึ้น error นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใส่ค่า throw throw ตัวนี้ก็คือหมายความว่า ให้ เอาข้อความนี้ไปแสดงออกถ้ามันขึ้น error ครับ จากนั้นตัว promise.then ตัวนี้ตัว promise นี้เราก็เปลี่ยนเป็นการเรียกใช้ฟังก์ชันนะครับ load file แบบนี้ นะครับ ตัวนี้เราก็สามารถแสดงออกค่าได้เหมือนเดิม ถ้าเป็น error ก็ file not load นะครับ มันก็จะ throw ตัวนี้ออกมา ถ้าเกิดว่าเป็น true มันก็จะเป็น file load ตัวนี้ อีกวิธีหนึ่งนะครับ อีกแบบหนึ่งที่จะเขียนก็คือ ถ้าเกิดว่า เราไม่ต้องการแสดงชื่อ async เราลบออกตัวนี้ออกไปนะครับ เหลือแค่ฟังก์ชันแบบนี้เหมือนเดิม จากนั้น ตัว return ตรงนี้นะครับ เราจะ เขียนใหม่เป็น return แล้วก็ promise dot resolve ครับ return promise dot resolve แบบนี้ แล้วก็คร่อมด้วยวงเล็บ ตัว else นี้ก็เหมือนกันนะครับ เราจะเขียนใหม่ว่า return promise dot reject promise dot reject แบบนี้ แล้วก็คร่อมด้วยวงเล็บตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็สามารถทำได้เขียนแบบนี้อีกอย่างหนึ่งครับ สมมติว่าเป็น false แบบนี้ ก็ออกมานะครับ นี่คือรูปแบบของ async หรือว่าการที่ทำให้ฟังก์ชันนั้นออกมาในรูปแบบของ return นะครับ ก็สามารถเขียนได้ 2 แบบของ async